การเพิ่มพลังรบเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญที่จะทำให้การเล่นเกม One Punch Man The Strongest ของคุณนั้นง่ายขึ้น วันนี้ผมจะมาแนะนำ 10 วิธีเพิ่มพลังรบให้กับทีมของท่านในเกม One Punch Man The Strongest ขอบอกเลยว่าถ้าทำครบทุกข้อตามนี้ ทีมของท่านจะต้องเทพขึ้นอย่างแน่นอนเลย จะมีอะไรบ้างนั้นเราไปดูพร้อมกันเลยครับ วิธีการที่ 1 อัพเลเวล การอัพเลเวลคือวิธีการสุด basic ที่ใช้ในการเพิ่มพลังรบ โดยเราจะต้องใช้กระป๋องค่าประสบการณ์ หรือกระป๋อง EXP ในการเพิ่มค่าประสบการณ์เป็นหลัก ในช่วงแรกเราอาจจะรู้สึกว่ากระป๋องค่าประสบการณ์เนี่ยมีเยอะจนเกินไป และรู้สึกว่าชาตินี้ก็ใช้ไม่หมดนะครับ แต่ในช่วงหลังๆ เราจะรู้สึกว่าเรามีกระป๋องใช้ไม่พอนะฮะ ดังนั้นคำแนะนำที่ดีที่สุดสำหรับการอัพเลเวลก็คือให้อัพเลเวลเฉพาะฮีโร่ที่เราต้องการจะใช้งานเท่านั้นนะครับ ตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็ยังไม่ต้องอัพ แล้วถ้าจะต้องใช้งานอีกครั้งหนึ่งก็ค่อยมาอัพเลเวลทีหลังก็ยังไม่สาย วิธีการที่ 2 การทะลวงขีดจำกัด เมื่อเพิ่มค่าประสบการณ์ไปจนถึงจุดจุดหนึ่ง เราจะต้องทำการทะลวงขีดจำกัดตัวละครด้วยเหรียญตราและใบรับรองต่างๆก่อน ถึงจะอัพเลเวลต่อไปได้ ซึ่งการทะลวงขีดจำกัดนี้นอกจากจะเป็นการเพิ่มค่า Max Level แล้ว ยังมีการเพิ่มค่า Status Bonus ต่างๆ ให้เราอีกด้วย เป็นอีกหนึ่งวิธีการเพิ่มพลังรบ basic ที่ต้องทำกันทุกคนนะครับ ซึ่งการหาใบรับรองและก็เหรียญตราต่างๆ นี้เป็นอีกหนึ่งวิธีการผลาญ stamina ที่ดีรองจากการท้าสู้บอสด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าจะหาวิธีการผลาญ stamina ดีๆในแต่ละวันแล้วเราก็เอา stamina มาลง dungeon หาเหรียญตราหรือใบรับรองพวกนี้จะดีที่สุด วิธีการที่ 3 อัพ skill การอัพเลเวลและการทะลวงตัวละครเพียงอย่างเดียว พลังรบอาจจะเพิ่มขึ้นก็จริง แต่การโจมตีของเรานั้นจะเบามากๆเลยถ้าขาดการอัพเลเวลและปลด limit skill นะครับ เพราะเลเวล skill คือสิ่งที่ทำให้การโจมตีของทีมเรานั้นโหดขึ้น อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มพลังรบที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดอีกด้วย การอัพเลเวล skill นี้จะใช้เหรียญ skill ที่ได้จากการฝึกฝน ซึ่งจะต้องใช้ทองในการไปแลกมานะครับ ในส่วนของการปลด limit skill เราจะต้องใช้ตำรา skill ต่างๆ ซึ่งสามารถหาได้จากภารกิจกิลด์นะครับ หรือจะหาซื้อจาก market เอาก็ได้ วิธีการที่ 4 ปลดขีดจำกัด การปลดขีดจำกัดตัวละคร เป็นหนึ่งในวิธีการเพิ่มพลังรบที่ควรทำทันทีที่มีโอกาส เพราะถ้าเราปลดขีดจำกัดตัวละครจนถึง 2 ดาวเมื่อไหร่ skill ที่ 3 ซึ่งเป็น skill ติดตัวจะถูกปลดออกมาให้เราใช้กัน นอกจาก skill แล้วการปลดขีดจำกัดในแต่ละขั้นยังเพิ่มค่า status ให้กับตัวละครของเราอีกด้วย ทว่าการปลดขีดจำกัดตั้งแต่ 3 ดาวขึ้นไปนั้นจะต้องใช้เศษของตัวละครร่วมด้วยสำหรับผู้เล่นใหม่ผมจึงแนะนำให้ปลดขีดจำกัดฮีโร่ที่จะใช้ให้ถึง 2 ดาวไปก่อน จากนั้นค่อยๆสะสมเศษชิ้นส่วนมาใช้ปลดขีดจำกัดหลังจากนั้นทีหลังครับ วิธีการที่ 5 สวมใส่และอัปเกรดการ์ดปกติและการ์ดพิเศษ การอัปเกรดการ์ดปกติและการ์ดพิเศษนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เพราะเป็นหนึ่งในวิธีการที่จะทำให้พลังรบของเราเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยถ้าเราใส่ได้ถูกต้อง โดยการ์ดปกติก็คืออุปกรณ์สวมใส่นั่นแหละที่จะช่วยทำให้ฮีโร่ของเราเนี่ยมีค่า status ที่สูงขึ้น จริงอยู่ว่าการใส่การ์ดจะทำให้พลังรบสูงขึ้น แต่การใส่การ์ดที่ดีก็ควรจะต้องใส่ให้สอดคล้องกับบทบาทของฮีโร่คนนั้นๆ เช่นอาชูราคาบุโตะจะโจมตีแรงขึ้นตามค่า HP สูงสุด ดังนั้นการใส่การ์ดที่เน้นค่า HP จึงจะได้ประโยชน์มากทั้งในแง่ของการรับ damage และ damage ที่ทำได้ ในส่วนของการ์ดเฉพาะนั้นก็จะเป็นไอเทมเฉพาะของแต่ละฮีโร่นะครับ ก็คือจะมีเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มค่า HP ที่เหมือนกันเลย ในส่วนของการอัปเกรดการ์ดนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือการอัปเกรดเลเวล รูปแบบที่ 2 ก็คือการอัปเกรดดาว ซึ่งจะการ์ดธรรมดาหรือการ์ดพิเศษก็จะมีการอัปเกรด 2 รูปแบบนี้เหมือนกัน เพียงแต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือทรัพยากรที่ใช้ในการอัปเกรดนะครับ โดยการ์ดปกติจะใช้ทรัพยากรที่หาได้ง่ายกว่า ในขณะที่การอัปเกรดการ์ดเฉพาะนั้นจะมีทรัพยากรบางอย่างที่สามารถหาได้เฉพาะ dungeon นั้นๆ และเป็นไอเทมที่หายากมากๆนะครับ ดังนั้นการตีบวกการ์ดปกติ และการตีบวกการ์ดพิเศษนั้น อันไหนทำได้ทำไปเลย และให้ทำเฉพาะตัวละครที่เราจะใช้งานนะฮะ อย่าตีมั่วเพราะว่าทรัพยากรมันมีจำกัด วิธีการที่ 6 Story ไซตามะ Story ไซตามะก็เป็นอีกหนึ่งในระบบเด่นของเกมนี้ โดยเราจะต้องทำการสะสมเศษชิ้นส่วนหน้าประวัติศาสตร์ของ One Punch Man มาให้ครบตามที่กำหนด เมื่อสะสมครบแล้วเราจะได้รับ buff ค่า status ให้กับฮีโร่ทุกคนภายในทีม เป็นอีกหนึ่งวิธีการเพิ่มพลังรบที่เราจะต้องใช้เวลาสะสมเศษพอสมควรเลย แต่บอกเลยว่าถ้าสะสมครบแล้วมันคุ้มมากๆเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นจีนอสออกโรง ถ้าเราสะสมครบจะได้พลังโจมตีทั้งทีมบวก100แล้วก็ HP บวก600 ถ้าเป็นสอบปากคำนะฮะ ถ้าสะสมครบแล้วจะได้ความเร็วทั้งทีมบวก10 ถ้าเป็น test ยกน้ำหนักนะครับ ถ้าเราสะสมได้ครบพลังโจมตีทั้งทีมบวก400 HP บวก2004 ยิ่งเป็นภาพระดับสูงค่า status ต่างๆ ก็จะยิ่งได้มากขึ้น ดังนั้น Story ไซตามะจึงเป็นอีกหนึ่งโหมดที่เราไม่ควรมองข้ามนะครับ วิธีการที่ 7 skill ไซตามะ อีกหนึ่งวิธีการง่ายๆในการเพิ่มพลังรบจากโหมดไซตามะก็คือการอัพ skill ไซตามะ ซึ่ง skill ต่างๆในโหมดนี้จะเป็นการ buff ค่า status ต่างๆให้กับตัวละครทั้งทีม จึงเป็นอีกหนึ่งวิธีการง่ายๆที่จะทำให้พลังรบของเราเพิ่มขึ้น แต่วิธีนี้จะต้องอาศัยระยะเวลาพอสมควรกว่าจะทำให้เลเวลของ skill ไซตามะแต่ละอันนั้นเพิ่มขึ้น เพราะการอัปเกรด skill ไซตามะนั้นจะต้องใช้หนังสือไซตามะที่ได้จากการทำภารกิจประจำวันของไซตามะครบตามที่กำหนด ซึ่งแต่ละวันก็จะได้มาประมาณ 5 เล่ม หรือถ้าเราทำ quest ระดับสูงก็อาจจะได้เพิ่มมาอีกสัก 1-2 เล่มเท่านั้น และ skill ไซตามะแต่ละ skill นั้นไม่ได้ใช้หนังสือไซตามะเพียงเล่มเดียว ยิ่งเลเวลสูงยิ่งใช้หนังสือไซตามะเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นกว่าจะได้ skill ไซตามะเลเวลสูงๆนั้นจะต้องใช้ระยะเวลาในการสะสมหนังสือพอสมควรเลยทีเดียว วิธีการที่ 8 ปลดล็อก figure การปลดล็อก figure ตัวละครเป็นอีกหนึ่งในวิธีการเพิ่มพลังรบที่ดี เพียงแค่เรามีตัวละครที่ตรงกับ figure เท่านั้น เราก็จะสามารถปลดล็อก figure พร้อมค่า status เพิ่มเติมของทั้งทีมมาได้แบบฟรีๆเลยทว่ามันยังมีเทคนิคการเพิ่มพลังรบอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับ figure อยู่อีก เทคนิคแรกก็คือการเปลี่ยนฐานของ figure เช่นฐาน figure ทองแดงไปเป็นฐาน figure เงิน ยิ่งฐานของ figure ดีมากเท่าไหร่ ค่า status ที่มอบให้ก็จะดีมากขึ้นเท่านั้นด้วย เทคนิคที่ 2 ก็คือการอัปเกรดฮีโร่ของเราให้บรรลุเป้าหมาย เช่น อัปเกรดฮีโร่ให้มีระดับดาวรวมครบตามที่กำหนด ทั้ง 2 เทคนิคนี้อาจเพิ่มพลังรบได้ไม่มากนัก แต่ถ้าเราสามารถปลดล็อก figure และทำเป้าหมายให้สำเร็จได้เยอะๆแล้ว หากมานั่งคำนวณดูดีๆ พลังรบรวมที่ได้มาก็มากโขอยู่เหมือนกันนะครับ วิธีการที่ 9 ฝึกฝน การฝึกฝนก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการเพิ่มพลังรบเฉพาะสายอาชีพที่ดี โดยการฝึกฝนแต่ละครั้งนั้นทำได้ง่ายๆ แค่สะสมทองและสมุดฝึกฝนตามสายที่กำหนดมาให้ครบ และทำการกดฝึกฝน เมื่อกดปุ๊บ ระบบจะทำการสุ่มค่า status ที่เพิ่มขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติ ถ้าดวงดีก็อาจจะได้ค่า status และพลังรบจำนวนมากมาเพิ่มให้กับทีม ถ้าโชคร้ายก็อาจจะทำให้ค่า status ต่างๆนั้นติดลบได้ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าจะคงไว้หรือทิ้งนะครับ ไม่จำเป็นว่ามันจะเปลี่ยนให้เราตลอด เราสามารถทิ้งได้ถ้าเราไม่พอใจ นอกจากนี้หากเราทำการฝึกฝนแต่ละสายอาชีพครบตามจำนวนครั้งที่กำหนด เราจะได้รับโบนัสค่า status ให้ฮีโร่ทั้งทีมจากการฝึกฝนอีกด้วย ยิ่งฝึกเยอะพลังรบก็ยิ่งเยอะ ทีมเราก็ยิ่งแกร่งนะ จะบอกให้ วิธีการที่ 10 วิจัย ระบบสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับ ก็คือระบบการวิจัย เป็นระบบที่เพิ่มพลังรบให้กับทีมเรา แต่ก็ต้องใช้เวลาในการปลดล็อกและสะสมทรัพยากรนะครับ มันจึงเป็นระบบที่ใช้งานยากที่สุดสำหรับผมนะ โดยการอัปเกรดในระบบวิจัยนี้จะเน้นไปที่ skill core เป็นหลัก ซึ่งการอัปเกรด skill core นี้จะเน้นไปที่การอัปเกรด core อะไรนะครับ ก็คือทางด้านซ้ายของผมที่เป็น 6 ช่องนั่นแหละ ซึ่งการอัปเกรดแต่ละช่องจะทำให้เราได้ค่า status เพิ่มเติมขึ้นมาทั้งทีมนะครับ เน้นว่าทั้งทีมเนาะทำให้ค่าพลังรบของทีมเราเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น ยิ่งเป็นอะไหล่ที่มีความ rare หรือว่าความหายากมากเท่าไหร่ ค่า status ก็ยิ่งเพิ่มได้มากขึ้นเท่านั้น มันทำให้พลังรบของเราเพิ่มขึ้นสูงมากเลยนะครับ ดังนั้นการอัปเกรด core ของฮีโร่นั้นจะทำให้พลังรบของทีมเรานั้นเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล แต่อย่างที่ผมบอกครับ วิธีการอัปเกรดพลังรบวิธีนี้เป็นวิธีการที่ต้องใช้เวลาในการสะสมทรัพยากรพอสมควร มันจึงกลายเป็นวิธีการเพิ่มพลังรบที่ยากที่สุดอย่างที่ผมได้กล่าวไป และนี่ก็คือ 10 วิธีเพิ่มพลังรบให้กับทีมของเราในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านที่แวะเข้ามาดูกันนะครับ ซึ่ง 5 วิธีแรกนี้จะเป็นวิธีการ basic ที่ผมคิดว่าใครๆก็น่าจะรู้นะครับ แต่ในส่วนของวิธีตั้งแต่ข้อ 6 เป็นต้นมาเนี่ย บางคนก็อาจจะยังไม่ทราบเนาะ เพราะว่าอาจจะยังไม่ปลดล็อกหรือว่าอาจจะไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าทุกวิธีที่ผมแนะนำไปนี้ ถ้าเราเอาค่าพลังรบมารวมๆกันเนี่ย มันเพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะครับ ดังนั้น อย่ามองข้ามไปแม้แต่วิธีเดียวนะครับถ้าอยากพลังรบเยอะๆนะถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับและสามารถติดตามข่าวสารเกมมือถือต่างๆได้จากเพจ PDEsterTH นะครับซึ่งผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในช่อง Description นะครับอย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำเพจนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ